กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้า เรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลพนา ท่านหัวหน้าส่วนราชการตำบลพนา ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้มีเกียรติ และพี่น้องชาวอำเภอพนาที่รักและเคารพทุกท่าน ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ การจัดงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันรู้สึกชื่นชม พี่น้องชาวอำเภอพนาและเทศบาลตำบลพนาที่ได้ร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ไว้สืบทอดให้คงอยู่ตลอดมา อำเภอพนาเป็นอำเภอเล็กๆ แต่ก็เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรทางวัฒนธรรม สถาปัตยกรรม และวัตถุโบราณอีกมากมาย โดยเฉพาะวัดพระเหลาเทพนิมิตรแห่งนี้ เป็นอุโบสถที่มีความสวยงามทางสถาปัตยกรรมเวียงจันทร์ และเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระเหลาเทพนิมิตร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอำเภอพนาและจังหวัดอำนาจเจริญ ที่พุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศเลื่อมใสศรัทธาเดินทางมาเคารพกราบไหว้เป็นประจำ และในวันนี้ชาวพนาทุกท่านทุกภาคส่วน ได้ร่วมกันจัดงานทำบุญทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างวิหารพระบาง โดยตั้งองค์กฐินไว้ที่บริเวณหน้าอุโบสถวัดพระเหลาเทพนิมิตร และมีกิจกรรมการแสดงด้านวัฒนธรรมอีกหลากหลาย ในการจัดครั้งนี้ ขอขอบพระคุณทางเทศบาลตำบลพนาและส่วนราชการ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ภาคเอกชน พี่น้องประชาชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนและให้ความสัมพันธ์ และความสำคัญในการจัดในครั้งนี้ ซึ่งสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะบุญบารมีของพระเหลาเทพนิมิตร เจ้าปู่ศาลหลักเมืองจงบันดาล ประทานพรให้ทุกท่านมีครอบครัวที่ประสบแต่ความสุขความเจริญ สมปรารถนาทุกประการ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับได้นั่งคล้องนะครับสามครั้งนะครับ
ครับขอเสียงปรบมือ
ครับผมวันนี้นะครับท่านประธานในพิธีครับท่านวันเพ็ญตั้งทุกคนครับได้เปิดงานอย่างเป็นทางการครับขอบพระคุณท่านครับโอกาสนี้นะครับจะนำทุกท่านเข้าสู่การรำบวงสรวงองค์พระเหลาเทพนิมิตรและพระปางนะครับทั้งหมด สิบเอ็ด คณะรายการแสดงนะครับแบบนี้นะครับหลังจากที่ทุกคณะ